โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันกับเรื่องของ Noun Clause นะคะ ก็มาเริ่มกันเลย Noun Clause คืออะไรคะ Noun Clause ก็คือรูปประโยคเลยที่ทำหน้าที่เหมือนคำนามนะคะ ก็คือ รูปประโยค ที่ทำหน้าที่เหมือน นามนั่นเองนะคะ มันก็จะขึ้นต้นด้วย WH word เนาะ ก็อย่างเช่น what where when why whose how หรือว่า that แล้วก็บวก subject verb นะคะ เพราะว่ามันต้องเรียงให้อยู่เหมือนในรูปประโยคบอกเล่านะคะ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในรูปที่มันดูเหมือนประโยค แต่มันก็เป็นคำนามนะคะ อย่าง that clause เนี่ยนะคะสำหรับ that clause เนี่ย เราก็เจอบ่อยอยู่แล้วอะเนาะ ว่าอย่างเช่นI believe that he is mine เขาเป็นของฉันอย่างเงี้ย ก็เป็น that clause เหมือนกันเนาะ เพราะว่าเนี้ยก็คือ subject แล้วก็ verb ใช่ไหม อย่างเงี้ยเราก็เจอบ่อยๆอยู่แล้วสำหรับ that clause แต่อย่าง WH words เนี่ยนะคะ เราก็จะใช้ในการเรียงรูปที่มันเป็นประโยคบอกเล่าด้วย อย่างสมมุติเราจะพูดว่า I don't know who ฉันไม่รู้ว่าคุณคือใครอ่ะ I don't know who you are คือเราจะเรียงให้มันเป็นประโยคบอกเล่าอ่ะใช่ไหม อย่าง who แล้วก็ you แล้วก็ are อย่างปกติเราถ้าเราจะบอกว่าแบบ who are you ใช่ไหมเวลาเราจะพูดแบบประโยคคำถามอ่ะ ถ้าเกิดเป็นประโยคคำถามเราก็จะบอกว่า who are you ใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเราเนี่ยเอามันมาเป็น noun clause นะคะ แล้วก็ใช้ WH word มาทำ noun clause เนี่ย เราจะต้องเปลี่ยน who are you ให้เป็น who you are นั่นเองนะคะ อย่างตัวอื่นก็เป็นเช่นนี้เหมือนกันเลยนะคะ เราก็ยกตัวอย่างเพิ่มเนาะ อย่าง I don't know what it is คือฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร Can you tell me how I can get to the museum? ฉันเนี่ยจะไปที่พิพิธภัณฑ์ยังไงนะคะ อย่างอันนี้ก็ What It is เห็นไหมคะว่ามันก็จะเรียงตามรูปประโยคบอกเล่าเลยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมี WH words ที่เราคุ้นเคยว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่อยู่ในประโยคคำถามนะคะสำหรับ noun verb adjective ที่บวก preposition เนี่ย ก็มีมากมายเลยนะคะ คือพวกนี้มันจะต้องมาด้วยกัน หรือว่าเราจะเรียกว่ามันเป็น collocation ก็ได้ คือมันต้องมาคู่กันนะคะ อย่างอันเนี้ย verb ที่บวก preposition form นะคะ ก็อย่างเช่นอะไรอะ differ from เราละไว้เนาะ differ from ก็คือมันแตกต่างจากอะไรนะคะ หรือว่าเป็น refrain refrain from refrain from refrain แปลว่ายับยั้งนะคะ อย่าง in เนี่ย ก็อย่างเช่น I believe in you อันเนี้ยเราเจอบ่อยเลยใช่ไหม believe in นะคะ หรือว่าจะเป็น engage in ก็คือแปลว่ามีส่วนร่วมนะคะ อันนี้ไม่ได้แปลว่ามั่นนะ engage in นะแปลว่ามีส่วนร่วม ปกติเราจะคุ้นใช่ไหมว่า engage เนี่ย แปลว่ามั่น intervene intervene แปลว่าแทรกแซงนะคะ intervene in แปลว่าแทรกแซงนะคะสำหรับ on เนี่ย on ก็ยกตัวอย่างเช่น depend on นะคะ depend on ก็คือแปลว่าขึ้นอยู่กับใช่ไหม ขึ้นอยู่กับหรือพึ่งพา หรือว่าพึ่งพาอะไรเนี่ย ก็ใช้ depend on ได้เช่นเดียวกันหรือจะเป็น of ก็อย่างเช่น consist of ก็คือแปลว่าประกอบด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ listen listen to หรือว่าจะเป็น belong to belong to เนี่ยจะใช้บอกความเป็นเจ้าของนะคะ ในขณะที่ถ้าสมมุติเราจะใช้คำว่า belong with เนี่ย belong with มันจะบอกว่าเราเนี่ยสมควรอยู่ด้วยกัน หรือว่าเหมาะสมกัน อย่าง you belong with me ก็คือเราเนี่ยเหมาะสมกันนะคะ หรือว่าจะเป็นคำว่า apologize นะคะ apologize To someone for something นะคะ คืออะไรคะ apologize to someone แล้วก็ for something ก็คือขอโทษ ขอโทษใคร ใช่ไหมอันเนี้ยคือขอโทษใคร เรื่องอะไรนะคะ เป็นขอโทษใครเรื่องอะไร อย่างเช่น I apologize to you for making you sad ก็คือฉันขอโทษคุณที่ทำให้คุณเนี่ยเสียใจนะคะ อย่าง adjective กันบ้างนะ adjective about excited nervous about กังวลเรื่องอะไร angry อะไรนะคะ หรือว่าจะเป็น worried ก็คือรู้สึกกังวลอะไร at ก็คือ good at good ก็ต้องมี terrible ก็คือเราแย่อะไร for ก็คือ famous for เราโด่งดังในเรื่องอะไรจากอะไร responsible for ก็คือแบบรับผิดชอบในเรื่องอะไร in ก็ experienced in experience อันนี้เติม ed เป็น adjective แปลว่าแบบเราเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องอะไร หรือว่าจะเป็น involved involved นะคะ ก็คือเกี่ยวข้องในอะไร of ก็อย่างเช่น accused of ก็คือถูกกล่าวหาในเรื่องอะไร proud of ภูมิใจในอะไร tired of ก็คือเบื่อนะคะ แต่ไม่เท่ากับ tired from นะ ถ้า tired from เนี่ย จะแปลว่าเหนื่อยนะคะ คือเราเหนื่อยกับอะไรนะคะ to ก็ addicted นะคะ ก็คือติดอะไร หรือว่า allergic ก็ได้ เราแพ้อะไร หรือว่าเป็น vulnerable ก็คืออ่อนแอเปราะบาง หรือ married ก็ใช้ to นะคะ ถ้ามันแปลเป็น adjective เนี่ย มันจะต้องมี to อันนี้เราลืมเขียนนะ I'm married to him เป็น adjective แต่ว่าถ้า I married him ก็คือเป็น verb นะคะ หรือว่าจะเป็น with ก็อย่างเช่น bored with เบื่ออะไรนะคะ filled เติมเต็มไปด้วยอะไรนะคะ มาที่คำนามนะคะ คำนามที่มี collocation ด้วย preposition ก็อย่างเช่น attempt at คือ attempt ก็คือความพยายามเนาะ for ก็อย่างเช่น reason for เหตุผลในอะไรนะคะ responsibility Need for นะคะ อันนี้เราละไว้เนาะไม่เขียนเดี๋ยวงง อย่าง on เนี่ยก็อย่างเช่น focus on ก็คือเราแบบ โฟกัสในเรื่องอะไร หรือว่าจะเป็น report on ก็คือเป็นรายงานในอะไร congratulations ก็คือแบบแสดงความยินดีในอะไรนะ อย่าง congratulation ต้อง remember ไว้เนาะว่าต้องเติม s นะคะ หรือว่าจะเป็น to เนาะก็คือ approach to approach to ก็คือแปลว่าวิธีเนาะ approach อันนี้แปลว่าวิธี ซึ่ง approach จะต้องพอเป็น approach to เนี่ย ก็จะต้องบวกด้วยคำนามเนาะหรือว่า verb ing นะคะ approach to เนี่ย อย่าง of เนี่ยก็คือ awareness awareness ก็คือความตระหนัก risk ก็คือภัยอันตราย หรือว่าเป็น lack of ก็คือการขาดอะไร in นะคะก็คือ increase หรือว่า rise in มันจะบวกด้วยอะไรสักอย่างนะ อย่างเช่น increase in a number of dogs ก็คือเป็นการเพิ่มขึ้นในจำนวนของหมา แต่ว่านะคะ ถ้าเกิดเป็น of นะคะ ถ้าเกิดเป็น increase หรือว่า rise of ก็จะบวกด้วยตัวเลขเนาะ อย่างเช่นแบบ increase of 60 million people ก็คือบวกด้วยตัวเลขอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับ into นะคะ ก็อย่างเช่น translation into ก็คือแปลออกมาเป็นอะไรนะคะ หรือว่าเป็น investigation into investigation ก็แปลว่าการสืบสวนเนาะ โอเคนะคะ ก็พวกนี้เนี่ยมันก็ต้องแบบจำหรือว่าเจอบ่อยๆ ก็จะทำให้จำได้นะคะ